สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ นี่ครับ ที่ร้านย่าหนิงนะครับ ดินเกิดทรุดนะครับตรงร้านของย่าหนิง ย่าหนิงก็ นั่งเศร้าอยู่เลยครับ
ร้านต่อไปได้ไหมคะ
อืม
โมไซค์ผมจมเข้าไปเลยจมเข้าไปรู
ย่าหนิงนั่งเศร้า
เรียกคนมาช่วยก็
ทำไมเจ้าของร้านมาดูแต่เช้าเลย
ย่าหนิงจะทำยังไงต่อไปเนี่ย
มาสำรวจดูมาเจอร้านตัวเองเศร้าเลย
อ่า
โอ้โห
ตื่นเช้ามาโอ้ยนึกว่าจะ เออฝนก็คิดอยู่ว่าโอ้ยฝนลงขนาดนี้พายุขนาดนี้จะเป็นยังไงเนาะก็คิดอยู่ คิดดูคิดอยู่พอดีมาก็เจอจริง โอ้โห
คืนนี้ผมเห็นย่าหนิงไลฟ์ ดึกเลยนะ
ใช่ไลฟ์ดึกพอดีพายุลมมาแล้วก็
กลับปัดกลับบ้านไม่ได้
เครื่องขุบของแทบจะไม่ทันเลย แต่กระจุกกระจายกันไปเลย เพราะมันมา สังกะสีปลิวผุดเนาะ
รีบกลับบ้านเลย
ตายร้องทุกงอกันไปกันใหญ่เลย
รีบไปคนละทิศละทางเลย
กลับคนละทิศละทางเลย
โอ้ดูนู่นนู่นจะดูบ้านพี่ดาเก่านู่นดูบ้านสาวดานู่นทางโน้นทางโน้นทางโน้น
นี่ครับตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ก็ ดินก็ทรุดลงไปเยอะเลยนะครับ
เป็นห้อง
อันนี้บ้านของ คุณพ่อวันเนาะ
ใหม่แล้ว
บ้านคุณพ่อวันเนาะดินก็ทรุดลงเยอะเลย
ของแม่บุญถินของยาย ของแม่บุญถินย่าหนิงแล้วก็ของยายแต่ของย่าหนิงหนักกว่า
หนักกว่าเพื่อนเลยนะคะ
อืม
เห็นสภาพแล้วก็ไม่
น่ากลัวมากเลยนะครับเนี่ยครับ
วีออสนอนอยู่ใกล้ๆเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ดิน
วีออสนอนใกล้ๆรู้สึกยังไงบ้าง
ดินมันยุบตัวลงเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับทางเดินของน้ำนะครับ ว่าเวลาฝนตกเนี่ย
บ้านข้างเรียนเคียง ก็ผลกระทบเดียวกันนะคะเพราะติดกันเลย
ดินดินยังไม่แน่นเขาเรียกว่าดินมันยังไม่แน่น เราจะเอาลงเอาดินมาลงอีกนะครับ ต้องเอา ทางแก้ไขก็คือต้องเอาดินมาลงอีกใช่ไหม
นอนหลับฝันอยู่ดี
เอาดินมาลงอีก
ไม่ให้เป็นทางน้ำตรงนี้เป็นทางน้ำ
ผวาไปผวาเลย ผวา กลัวรถ
เจ้าของ
นี่ครับ
กำลัง
ยูทูบเบอร์เราก็
มาดูร้านมาดูร้านแต่เช้าเลยนะคะ
มีมีเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าเมื่อแรงตอนเย็น
ตอนเย็นนี้ถ้าฝนตกมาอีกรอบหนึ่งผมว่าจะหนักกว่านี้นะเผลอๆไปหมดเลยแหละ แล้วบ้านหลังนี้จะอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า โอกาสเสี่ยงเกิดอันตรายมีสูงนะครับ
ค่ะ
ตอกเสาเข็มข้างหลัง
อีกอีกอย่างช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝน
ตอกเสาแล้วยึดเหล็กไว้ข้างหลัง
ก็จะมาเรื่อยๆนะคะ
ไปหมดแล้วบ้านหลังนั้น
เดี๋ยวเราไปดูด้านข้าง
ห้องนึงแล้วค่ะ
ด้านข้างทางนู้น
นี่เอียงเลยนะคะ บ้านก็เอียงเลยนะคะ อันนี้เขา
หลายบ้าน
ทะเบียนรถนะคะ ของวีออสนะคะเจ็ดสามสาม
แล้วที่สำคัญ
โอ้นี่ไงทางเดินน้ำ น้ำ
บ้านนี้ก็เริ่มแล้วเนี่ย ใช่ อนาคตมันจะโบตรงนี้เพราะว่าตอนที่ฝนตกผมสังเกตดูว่ามันน้ำมันจะไหล
ข้างหลัง ข้างหลังดินมันซุบลงไปเยอะเลย
นี่เห็นไหมน้ำมันซึมเข้าไปข้างในเนี่ย
ข้างหลังดินมันซุดลงเยอะเลย
ใช่ จะเป็นทางน้ำไหลนะคะ
จ้ะตรงนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์นะ
ตรงตรงเนี้ยเวลาน้ำฝนฝนตกมาน้ำมันจะไหลลงไปข้างล่างนี่
รูใช่
ใช่แสดงว่าข้างล่างมันน่าจะเป็นโพรงแล้ว แต่ว่ามัน
ของย่าหนิงอะเนาะ
ใช่มันรอวันเฉย
แบบแบบ
ตรงนี้ก็เริ่ม
อันนี้
หน้าร้านของ
อันนี้นะ
เจ๊น้อยนะครับนี่ครับ
ไปนู่นนะคะ อันนี้ยิ่งเนาะ
ตรงนี้ก็
นี่ครับ ก็จะเริ่มแล้วเหมือนกัน
เป็นอีก กำลังเป็นหลุมนะครับ
เป็นรูน้ำเหมือนกัน
เพราะดินเรายังไม่แน่นเนาะ
เราก็ดูครับ
ขึ้นแล้วนะครับแนวโน้มเป็นเดียวเหมือน
นี่ทางเดินน้ำ
ก็กังวลอยู่นะคะ
น้ำมันไหลมา
ก็จะเป็นหน้าฝนใช่ไหมฝนก็จะตกเรื่อยๆเนาะเข้าหน้าฝนแล้ว ก็คงจะระวังระวังยากอยู่นะคะดิน
ๆก็ ก็คงจะตกทุกวันละดูจาก
ครับ
ใช่
อากาศแล้ว ดูจากฝนฟ้าอากาศแล้วตกทุกวัน
คิดว่าตกทุกวันนะครับ
ไม่เห็น
น่าจะห้าหกวันแล้วมั้ง
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปอ่ะความเสียหายที่เกิดขึ้นหลังจากที่ฝนตกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ